ไฟดีแบตเตอรี่นะครับ ดูสิ่งที่ควรติดรถไว้นะครับ พาวเวอร์แบงค์ จัมสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ซื้อมานานละ 2-3 ปีได้อยู่ ผมเอามาใช้ เลี้ยงไฟเวลาเปลี่ยนแบตนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ผมใช้ตัว OBD ใช้ OBD มาเสียบ ค่าแบตเตอรี่เลี้ยงแทนนะครับ ตัวนี้ ใช้จัมแบต ให้ลองเอามาชาร์จไฟดู ไฟเต็มนะครับ ชาร์จเข้าไม่เสียนะ ตอนแรกจะติดไว้ร้านละตัว ตอนนี้ลูกน้องทำหล่นทำอะไรบ้างนี่มันแตกนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ดี ควรมีติดรถนะครับ รถเก๋งเครื่องเล็กๆจะดีมากเลย ตัวนี้มีไฟฉายนะครับ กดแช่ กดแช่จะเป็นไฟฉายติด กดอีกทีจะเป็นไฟกระพริบนะครับ พริบช้ากระพริบเร็ว นี้เสียบ USB ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดี ก็ หากินมาเยอะแล้วนะครับเนี่ย ดูสภาพ บางที ลูกค้าแบตหมดก็จะใช้ตัวนี้คีบติดนะครับ เครื่อง 1,200 1,500 เครื่อง 2,500 นะครับ เคยไปพ่วงเครื่อง 3,000 ติดอยู่ แต่ว่าพังตัวนี้ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเครื่องใหญ่ๆ 3,000 ผมเคยไปพ่วงให้ลูกค้าอยู่ในเมือง ติดอยู่ แต่ว่าเอากลับมาบ้านแล้วมันพัง ตัวหนึ่ง แต่ว่าพวก 2,500 พวก เครื่องรถ ถ้ารถเก๋งเนี่ยสบายเลยครับ <coughs> เวลาแบตเหลือน้อย แบตเสื่อม สตาร์ทอืดๆ ไม่ติดนะครับ <coughs> ใช้ตัวนี้ติดเลย โอเค ราคาไม่ถึงพันนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ไปค้นเจอในกล่องเครื่องมือที่ร้านมา เลยว่ามันใช้ดี วันนั้นก็ไป จำให้ลูกค้าที่คลองถมนะครับ ไปเจอลูกค้าแบตหมดก็จำให้ ก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับ ใช้ดี ตัวนี้ บอกต่อ ใช้ดีจริงครับ และไม่แพงด้วย ก็ดูเอา ยี่ห้ออะไรเนี่ย ไม่มียี่ห้อมั้ง มัลติฟังก์ชัน จัมสตาร์ท ตัวนี้ 12,000 มิลลิแอม ตัวเดียวกันนะครับ จะมีสายมาให้แบบนี้ จัมสตาร์ท ใช้ดีครับ ช่างหยง ยืนยัน แต่คนอื่นไม่รู้นะแต่ผมว่าใช้ดี ส่วนมากที่มันพังผมซื้อมาหลายตัวที่มันพังก็คือลูกน้องมันเวลาไปเที่ยวไปอะไรมันเอาไปด้วย เอาไปเสียบชาร์จโทรศัพท์แล้วไปทำหล่นครับตัวนี้ถ้าหล่นแล้วมันไม่ค่อยนั่น ไม่ค่อยทนนะถ้าหล่น มันจะแตก แล้วมันจะเสีย แต่ถ้าไม่หล่นไม่แตกก็ไม่เสียนะครับตัวนี้ใช้ดี นี่ผมเอามาชาร์จไปเจอในรังเครื่องมือก็เลยเอามาชาร์จนี่ไฟเต็มเปี้ยเลย นี่ติดรถไว้ คันละตัว เวลาขับไปเผื่อเจอลูกค้าแบตหมดแบตอะไร แนะนำนะครับตัวนี้ไม่แพงซื้อติดรถไว้ เผื่อไปจอดไปอะไร ในป่าในอะไรก็ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ โอเคขอบคุณครับ